ไม่ work
มีทุกอย่างเลย
ถ้ากินปุ๊บ
เห็นหน้าลุงว่อนกับเอ่อลุงมงคลกับป้าว่อนกับพ่อไม่ยินหน่อยเห็นแต่ขากับพ่อดอกเห็นหน้าไม่ยินหน่อยดูเลย
ตอบได้เพราะอะไร
อะไรครับ
เพราะว่าการกิน
เอาแก้วของป้าของลุงน่ะ
บนพละพะเล่าใครอ่ะ
พอแล้วเหรอ
หายใจไม่ออกแล้ว ทำไมต้องเป็นหวัดวันนี้ด้วย
เรากินเนี่ยไม่จำเป็นต้องพูดภาษาไทย
ของหนูไม่ดื่มมาลูก
อังกฤษเป็นทุกภาษามาดูได้หมด
ยาอยู่ถุงข้างนั่นแล้วก็ไม่เห็นอีกนะไปเอายาอยู่ข้างถุง
เรื่องของการกินมีไม่กี่เรื่อง
แม่ทำกับข้าวเก่งนี่
ที่ดูได้โดยไม่ต้องไม่ต้องดูภาษา
ไม่ต้องพูดเลย
แล้วก็
คิดดูเถอะ
ก็ไปดูที่
จากปลาเราบางทีเราดูเขาตกปลาในทะเล
ไม่จำเป็น
ภาษาไหนมันรู้
พูดภาษาอาหรับิกเราก็ดูได้
เป็นอาทิตย์
เป็นอย่างนั้น
ปลาเราน่ะจะสุกไหมลุง
ทุกทุกแล้วบอล
พิจารณาแม่จากโตสุกไป
ปีนได้บ่
ปิ้นได้กลับได้เพราะเฮ็ดสองสั้นน่ะ
ทำเองโปรไฟล์
ยันนำ
แกมาทำให้หมดเลย
มันจีย้อยออก
เก่งแล้วฟอนต์คีย์บอร์ดของแกทำเป็นภาษาอังกฤษมันไม่มีไทยแกก็พิมพ์ภาษาอังกฤษให้เป็นไทยได้อะแบบ
ไม่ใช่หรอกมีนิ้วเดียว นิ้วชี้แต่เอาจำเอาว่าแป้นมันอยู่ตรงไหน
ไม่น้อยเกิดวันที่เท่าไหร่นะ
เกิดวันที่สิบเก้า
เดือน
ธันวา
เอ้ยเพิ่งเคยคุยเรื่องนี้แล้วมั้งผมเกิดสิบสี่ธันวา
ก็บอกแล้วว่าเราเกิดใกล้เคียงกัน
อืมใกล้เคียงกัน
ถึงถึงได้ดังนะเดือนนี้ดังมากเลย
แต่เขา
ไม่ดังหรอก
เขาเป็นน้องผม ผมเกิดสิบสี่ธันวา
เราเป็นน้อง เราเป็นน้องเขาอยู่ห้าวัน เราเป็นน้องเขาอยู่ห้าวัน เอาละงาน
ชื่ออะไรชื่ออะไรนะชื่อจริงชื่ออะไร
ชุติการ
น้องชุติการ
น้องชุติการ
พี่ประกอบ
เมื่อกี้ไม่ได้ไม่ได้คลิปนี้เลยที่ถามอย่างเงี้ยโอ้โห
ตลกว่ะ
อย่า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 
เสียดายเลย
อย่างานนี้พลาด
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้นะตอนมาถึงเราจะถามอายุเท่าไหร่หกสิบเท่าไหร่ถามอย่างนี้นะ
ไม่เป็นไรอายุลดได้ ไม่ว่ากัน
คนกันเองลดให้ได้
คนกันเองลดให้ได้ อย่าได้เท่าไหร่ก็เอาเลย มันจะเต้นไปหน่อยนะคะ เพราะเราไม่มีอุปกรณ์อะไรใดๆทั้งสิ้น เราจะย้ายไปย้ายมาอย่างนี้แหละ เอาฟังเสียงเอาเนาะ
เจ้า
เพราะว่าโกโปรมันถ่ายไม่ได้
คอยอะไรผมด้วยวันนี้สองวันนี้เขาเขาสอนผมตลอด
เนี่ยแต่ค่อยมักอันนี้ไล่ไหมไง
โคกจ่อ
ซิมซิมซิม
ไม่ไงเนี่ยทึกใจค่อยไล่คือนี่
ต้มไก่โคกเลยนะ
ในกลุ่มผม
กินกับข้าวเหนียวแซ่บได้จริงๆเนี่ยเห็นข้าวเห็ด
อันนี้ก็แซ่บเพราะว่าแต่รสชาตินี่มันติเด่นกว่า
เราอันนี้เราเป็นคนเป็นคนไทยเขาสิมักรสชาติเข้มข้นจังซี่ แต่ถ้าเป็นเด็กน้อยเด็กน้อยก็กินได้เพราะเขาใส่เหล้าก็จริงแต่ว่ามันต้มไปแล้ว
มันต้อง
มันก็เหยไปแล้วนะ
อันนี้เหมาะกับ อันนี้เหมาะกับกินข้าวนี่เหมาะกับกินกับเหล้า
แกไม่งั้นจำไปเหรอ
นั่นเป็นน้องเขาป่ะเด่น
แต่ว่าผมก็ดูแก
ลุงเด่นเด็กน้อยยังสามสิบกว่านึง
ไม่ได้ดูลึกส่วนนึงว่า
ลุงเด่นนี่เด็กเลย
คุยกันเรื่องหาปลา
ขอเท่าเลยสี่สิบแปดแล้ว
ผมก็ลองผมกำลังจะหาปลาไงแต่มันไม่จะเมื่อจะออกก็ทีนึง
ค่อยว่างันคิดเพิ่นว่าลุงเด่นลุงเด่นค่อยนึกว่าเป็นบ่าวน้อยเลยหน้าหลัง
แต่ว่าคลิปหาปลาไม่เจอหน่อยอะไรพวกนี้มันไปไว
เสี่ยงหาปลามันไม่จำเป็นต้องสังกัด
นี่ ติดตามฮอตเซียทั้งพี่ทั้งน้อง แล้วก็ติดตามป้าวอนมงลุงมงคลแต่ไม่เคยดูแม่
โอ้โห
ลูกนี่น่าจะไล่ออกไหมลูกอะติดตามฮอตเซีย แต่ลูกไม่เคยดูคลิปแม่ ไม่ติดตามแม่ด้วย
ผมอยากเจอมากเลยลูกเนี่ยมาเปล่า
นี่ไงคะลูก
โอ้เนี่ยเหรอ
แต่อีกคนนึงพิการมาไม่ได้ แต่เขานั่งรถเข็นแล้วก็ใส่แพมเพิร์สตลอดชีวิตแล้วก็ผ่าสมอง แต่ดูมิสเตอร์ฮอตเซียทุกวัน
ไม่แล้วแม่ยังรู้จักคนหนึ่งไหมที่เขาอยู่เปรูหรืออะไรสักที่หนึ่งอ่ะผมไม่รู้ว่า ที่เขา คือเขาเขาเลี้ยงคนพิการอยู่เหมือนกันน่ะ แล้วเขาพยายามคุยกับผมมากเลยประเทศอะไรไม่รู้ผม ผมพยายามคุยกับเขาอยู่นะทาง เฟซบุ๊ก แล้วเขาดูผมประจำมากเลย
ไม่ไม่รู้จัก
ไม่ไม่เคยคุยกันใช่ไหม
จริง ๆ แล้วเนี่ยเปิดใจนะคลิปนี้จะเปิดใจว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ติดตามฮอตเซียมาตั้งแต่นานนานนานมากเลยประมาณ
เขาไม่เป็น
ห้าปีกว่า ตั้งแต่เปิดเปิดเอ่อยูทูบไม่เป็น ใช้วิธีบังเอิญวันนั้นเรากลับมาจากที่ทำงานแล้วเราเหนื่อยด้วยปวดหัวหลายเรื่องเนาะก็มาเปิดเปิดไม่เป็นแล้วเพื่อนบอกว่าเพื่อนที่แรกส่งลิงก์มาให้มึงอยากไปเที่ยวลาวไม่ใช่เหรอมึงอยากไปเที่ยวลาวแมันบอนี่มึงมึงอันนี้ด้วยเขาไปเบิ้งมึงเข้าไปเบิ้งก็เลยกดตาม ตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นสมัยนู้นมันเป็น เอ็ม เอส เอ็น อยู่
โอ้โห ยุคนั้นเลย
เพื่อนส่งลิงก์มาให้ใน เอ็ม เอส เอ็น เลยถามว่ากูจะกดยังไงวะ เพื่อนบอกมึงกดตามไปเลยเดี๋ยวมึงเจอ พอกดไปเสร็จไปเห็นฮอสเซียสะพายเป้ แล้วไปอยู่บ้าน บ้านโฮมสเตย์และเป็นไม้ขัดสารขัดแตะเว้ยกูอยากจะมีในชีวิตนี้กูจะต้องไปให้ได้ เออเริ่มทีนี้ก็เริ่มดู ทีนี้เราก็พิมพ์ไม่เป็นเนาะเราก็ไปจดจดตามตัวอักษรทุกตัว ดึงลิงก์ไม่เป็น กดติดตามก็ไม่เป็นสมัครอะไรก็ไม่เป็นสักอย่าง จดมันปึกๆอย่างเงี้ยข้างเตียงนอน คืออันไหนดูแล้วก็ขีดออก
โอ้โห
จนกระทั่งแบบทำงานแล้วโดนโกงอ่ะทำงานแล้วโดนโกงด้วย ตั้งแต่ดูมาก็เออมีความรู้สึกว่าเหนื่อยเนาะท้อเนาะทำงานโดนโกงในขณะเดียวกันที่โดนโกงก็เริ่มมารู้ตัวว่าตัวเองป่วยเป็นมะเร็ง ไม่ใช่มะเร็งไม่มันยังไม่ถึงเนื้อมะเร็ง แต่กำลังจะเป็นมะเร็ง และมันเป็นเนื้องอกในมดลูกชนิดแบบขยายตัว
โอ้โห
คือมันบวกบวกบวกเหมือนดอกเห็ด
โอ้เพิ่มไปเรื่อย
ใช่
เนี่ยผมก็รู้ตอนนี้แหละว่าแม่ไหย่น้อยเป็นมะเร็งแล้วก็เปียป๊อปเปียเขาบอก
ไม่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 ถึงขั้นมะเร็งแต่เรามีเราจะติดเชื้อ
แต่รู้ว่าผ่าตัด
ใช่สองครั้ง
ตอนแม่ไหย่น้อยเปิดใจเบิ่งอยู่
ใช่ ก็
ผมก็ดูเปิดใจโอ้โหโคตรดังเลย
คลิปนี้ได้หลายแสนนะ
โอ้โห
ได้หลายแสนเพราะฮอตเซียแชร์ด้วยเพราะเราเห็นอยู่
เออคลิปที่ผมแชร์ด้วย
ฮอตเซียฮอตเซียไปเขียนไว้ว่า ขอบคุณครับขอแชร์นะครับ โอ้ยเราโคตรปลื้มเลยเรายังถ่ายไอ้ตรงนั้นหน้าจอไว้เก็บอยู่เลยนะ
ก็เลยแกก็เลยขึ้นปื๊ดเลยเนาะ
ค่ะปื๊ดค่ะ เหือดขึ้นคอนะคะ
แต่ไปบอกนี่เฮ็ดยังบ่เป็นสักอย่างเนอะ
เฮ็ดยังบ่เป็นยังบ่เป็นจนกระทั่งจนกระทั่งผ่าตัดรอบสองเอ่อรอบแรกผ่าตัดรอบแรก
ไม่เงียวมา
ผ่าตัดรอบแรกเสร็จ ถามเพื่อนเพื่อนที่อยู่กรุงเทพนี่แหละเขาสามารถทำคอมทำอะไรเกี่ยวกับโปรแกรมคอมอะไรได้เขาบอกเราว่าเขาจะขอสี่หมื่นแต่เขาจะเปิดให้เราแต่เขาจะเก็บรหัสเราไว้
เคสโทรศัพท์อันเก่าอยู่ไหนอะ
ขอน้ำมาก่อน
เราก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ๊ะถ้าเขาขอรหัสเราไว้อะเนาะ
ฮ่าฮ่าไปเจอกันเถอะ
มีแก่ตัวเนาะ
ไม่ไม่ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราดังมาเขาจะเอารหัสเราไปทำอย่างอื่น แล้วเราจะไม่สามารถทำอะไรได้เลย ก็เลยบอกไม่เป็นไรบอกกูทำเองก็ได้เจ็ดวันไม่คุยกับใครน่ะ นอนสอดแจ้งสมือง่มสมัคร Google เจ็ดวันไม่ไปไหนเลย นั่งแม่งอยู่บนเตียงนะข้าวขวผัวถามมึงมากินข้าวผมยังยงก็กู พอได้ พอได้ปุ๊บอ้ายดีใจไปกดไลค์ให้อันเน่คนแรกเลย ไปกรีดการ์ดไออาบาดีบีเลย อย่างแรก หลังจากนั้นเสร็จ เอ๊ะมันคือยังมีช่องของฉันมามันคือสิเป็นเจสซี่ว่าจะเลยกดไปกดมา อ้าวมันมีคลิปอยู่รอบอัพไปมันไปยังไงเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็จะได้ทุกมือนี่ว่าเรียนรู้ด้วยตัวเอง พอเฮาเซียเขาเปิด
ไหนว่าแม่นะเปิดใจแล้วบอกนี่ได้เดือนละเท่าไหร่ตอนนี้วันละกี่เหรียญ
มันมัน
เปิดจริงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ไม่ไม่จริง
ขอตัวจริงขอตัวจริง
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
<laughs>
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
ไม่
อัดคลิปไว้
ไม่ใช่น้อยผมว่าคำถามนี้นะจริงๆนะมันหลังไมค์เราอยากจะถามเหมือนกัน
จริงจริงจริงนี่เราอยากจะถามนี่ไอดอลในดวงใจเราเลย
ถ้าในลิ้นชักไม่
เจ้าพ่อคิปเปอร์ได้เดือนละเท่าใด
ข้างล่างอะเราเปิดดูถ้าไม่มี
ร้อยล้านเราร้อย
มาเอากุญแจรถแบบขันข้างล่างดู
เดี๋ยวคำถามนี้เราจะยิงกับคืน
ข้างล่างมันจะมีตรง
ร้อยล้านไง
ขนาดปาวันก็ลุงมงคลยังได้ที่มึง
ไม่เท่าไหร่เด้
น้อยนิด
นิดน้อย
เอาเปิดดิเปิดใจถามฮอตเซียกลับคืนไปว่าฮอตเซียได้เท่าไหร่ต่อเดือน น่าจะแสนขึ้น
เอาเอาไม่น่าถามนะคำถามนี้ครับ
คำถามนี้เราไม่ผิดคลิปนะครับคำถามนี้เราเปิดใจแล้ว
ผมยังไม่รู้เลย
เคยได้อยู่แต่ตอนนี้ช่วง
ขึ้นขึ้นลงลงตัว
ขึ้นขึ้นลงลง
เอางี้ถาม
อ่าถ้าพูดอย่างนี้เรารู้แล้ว เราไม่ต้องถามต่อ
งั้นผมเดี๋ยวผมถามเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าปิดไมค์ก่อนผมจะถามว่า เยอะสุดที่เคยได้ต่อเดือนนะอันนี้ดีกว่า
ไม่งั้นหน่อยสิตอบแทนๆเด้อ
เจ็ดหลักนี่เหรอ
แสน up แสน up
แม่น้อยนี่ตอนนี้คือแสน up อยู่แล้วใช่ไหม
แสนอะไรคะแสนเจ็บปวด
แสน ยู เอส
โอ้ไม่มีละค่ะ โอ้ถ้าได้ขนาดนั้นไม่น่อยจะมาอยู่เมืองไทยแล้วเด้อสิว่าไปสู้กับความหนาวแล้วเด้อ
ไม่ธรรมดาไม่อย่างน้อยพอไตรมาสแรกมันลดลงนิดหน่อย
เดือนนี้คือเหมือนกันทุกคน
เริ่มเจาะลึก
มันก็มีขึ้นมีลงแต่ละเดือนแล้วเนาะ
เออ คนเอาฟืนเซอร์ไฟดีกว่าปะ
หนูว่ามันจะสุกแล้วได้ปะว่าลองซิมเมืองเนี่ยมันอ่า
ตัดไฟอีกก่อน
สุกแล้วสุกแล้ว
สองสี่สองชั่วโมงแล้ว
ค่อยจะดังไฟอันพุ่นนะไม่ไงเอาฟืนใส่พุ่น
เด็กจิ๋วกำลังมา
เขาเอาลองสุคือจังประวานเฮ็ดก็ได้เพราะมันมีอันนั้นอันนั้นมันมีอันฝ้อยอยู่
ผมเลิก เลิกดูอย่างนั้นแล้วเพราะว่ามัน
เจ้า
เอาปลาคุณดูซะหน่อย
ดูแล้วมัน ไร้สาระนะ
เขาอีบริเอาเลย
และนี่ก็เป็นการทักทาย
เราก็ใช้ชีวิตแล้วก็ตายอย่างเร็วสุดก็พอ
กันนะจ๊ะเม็ดเอเตแล้วนะจ๊ะรักนะจุ๊บ
<laughs>